สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเคนนะครับอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์กาลาดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับผมเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าสวยไม่แพ้กัน นะครับเป็นรถนี่เลย Nissan Teana 2.0 XL นะครับ นี่เลยเริ่มต้นด้วยมาที่ ไฟนะครับผมไฟเนี่ยออกแบบมาสวยงามมากเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ ตัดหมอกนะครับ รถคันนี้สีบางเดิมทั้งคันนะครับไม่เคย เจออุบัติเหตุอะไรหรือจมน้ำอะไรทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูตรงด้านข้างต่อเลยนะครับผม นี่ตรงนี้เลยกระจกข้างนะครับ จะมีกล้องมาให้เป็นกล้องรอบคันเลยเดี๋ยวกล้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในรถอีกทีหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าสวยมากเท่มากนะครับแล้วตรงประตูเนี่ย จะตกแต่งไปด้วยคิ้วโครเมียมนะครับผมแล้วก็มือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียม จะทำให้รถเนี่ยดูหรูมากขึ้นดูแพงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตกแต่งอีกอันหนึ่งก็คือ มีกันสาดให้ ส่วนยางตรงเนี้ยเป็นยาง Maxxis C20 นะครับเป็นยางล้อแม็กขอบ17แล้วก็นี่เลยนะครับด้านหลังนะเริ่มเห็นจุดเด่นเลยคือมีสปอยเลอร์หลังมาให้ แล้วก็มี คิ้วประตูหลังให้เป็นโครเมียม2อันเลย และเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CTV นะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยด้านหลัง กว้างขวางสามารถบรรทุก กระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบได้อยู่ และด้านในนะก็มีล้ออะไหล่กับชุดเปลี่ยน ยางอะไหล่มาให้ นะครับผม ส่วนไฟข้างหลังเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ ไฟตัวเนี้ยผมชอบมากเลยมันทำดูโฉบเฉี่ยวดี ส่วนด้านหลังเนี่ยตรงบันไดจะมี ไฟเขียนคำว่าเทียน่าให้อยู่ มีสีด้านเลย มีสีประตูเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในต่อนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูต่อ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับภายในรถยนต์ Nissan Teana นะครับผม ภายในเนี่ยกว้างขวางมากเลย ขนาดผมไซส์หมีเนี่ยหุ่นหมีเนี่ย ผมยังนั่งได้สบายๆเลยนะครับผม ก็มาเริ่มที่เนี่ยเลยพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มี cruise control มาให้ นะครับ ส่วนหน้าปัดเนี่ย หน้าปัดมีจอ LED มาให้ แล้วก็รถเนี่ยวิ่งอยู่แค่ 13,600 โล ถือว่าวิ่งน้อยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมาที่ตัวหน้าจอ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ เราสามารถต่อบลูทูธ ดู Netflix หรือ Disney Plus ก็ได้ แล้วก็ทำได้อีกหลายอย่างเลย ถ้าเกิดใครสงสัยก็เดี๋ยวถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วตรงคอนโซลตรงกลางผมชอบมากเลยคือ เขาตกแต่งไป ด้วยลายเคฟล่า นะครับ แล้วก็ตรงต่างๆเนี่ยเขาก็ตกแต่งไปด้วยลายเคฟล่าเหมือนกันนะครับผม ส่วนตรง กระจก มอง ม่านบังแดดก็มีไฟมาให้ ดีเลย อีกข้างหนึ่งก็มีกระจกให้ แล้วก็มี ไฟให้เหมือนกันนะครับ แล้วตรงกลางนี้ก็ จะมีช่องใส่แว่นมาให้นะครับ แล้วก็ รถคันนี้นะครับ ผมจะมีแถมอันนี้ให้ด้วยนี่ กล้องนะครับผม ส่วนรถคันนี้มีความพิเศษอีกอย่างคือที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังดูนี่นะครับ นี่เราจะมีกล้องรอบทิศทางมาให้เลยนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายมันก็จะบอกไป ให้ว่าเราจะเลี้ยวไป ทางรูปแบบไหนนะครับ หรือจะเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่ง นะครับผม นี่เลย ผมว่าสวยมากเลย ดีมากเลย แต่ เราอย่าดูแค่จอตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ผมแนะนำให้ดูกระจกมองหลังด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภายในรถยนต์ Nissan Teana คันนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยติดใจแน่นอนนะครับผม เพราะว่าได้จอ Android อันใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปสรุปข้างนอกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไป เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถยนต์ Nissan Teana ปี 5 เครื่อง 2.0 XL คันนี้นะครับผมเนี่ยใครได้ไปบอกว่ารับรองเลยว่าคุ้มมากนะครับผมเพราะว่าได้รถใหญ่นะแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ รถคันนี้มีออปชั่นอีกเยอะแยะเลยซึ่งผมไม่สามารถอธิบายหมดได้นะครับผมถ้าเกิดอธิบายหมดเนี่ยก็คงจะอีกยาวนานนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย รถคันเนี่ยราคาป้ายแดงอยู่ที่1.3 ล้านนะครับผม แต่ตอนนี้ราคาผมตั้งไม่ถึง 500,000 บาทนะครับผมตั้งราคาให้พิเศษเลยอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมก็โทรมาติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือจะเป็น ID Line ก็ เบอร์โทรนี้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับต่อไปเนี่ยจะเป็นคันอะไรนะครับผมก็ติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับผมรับรองเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ